หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้น้องภูมาทำวิทยาศาสตร์เรื่องภูเขาไฟ เมื่อกี้ผมเอา ป๊าป๊าเอาสีผสมหาใส่แล้วนะครับ
ได้ปั้นแล้วนะลูก อ่าได้ปั้นอะไรแล้วลูก
ต้อง
ปั้นอะไรมาแล้ว ปั้นอะไร
ปั้นภู
อย่าพึ่งยังยังยังลูก
ปั้นภูเขาไฟแล้วนะครับ
แล้วเอาอะไรใส่ครับด้านนู้นชื่ออะไรครับ คืออะไรครับในกระปุกสีขาว
ผงฟูนะครับ
มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรครับ โซเดียม
โซเดียมไฮโดร
เจน
เจน
คา
คาร์บอเนต
คาร์บอเนตนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งครับไม่เป็นไรลูก ให้น้องเล่นไม่เป็นไรครับอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคืออะไรครับขวดนั้นครับชื่ออะไรครับ
แล้วน้ำส้มใส่ น้ำส้มสายชู
มีชื่อว่าอะไรครับทางวิทยาศาสตร์
กรดอะซิติก
อ๋อกรดอะซิติกจากนั้นทำไงต่อครับ
ใส่น้ำส้มสายชู
เทลงไปในไหนครับลูก
ในรูครับ
เทลงไปในรูโอ้เกิดอะไรขึ้น
ว้าว
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว้าว
โอ้ย ดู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 ลูกดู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 อะไรเกิดขึ้น ว้าว
ว้า
โอ้โห
ลวกเลย
โอ้โหโอ้
ลองดูอีกครั้งหนึ่ง
ลองอีกครั้งหนึ่งครับ
ว้า
โอ
ว้ โอ้โห
ไหนโอ้ ลองอีกครั้งหนึ่งลูก ไหนอีกครั้งหนึ่งแล้วลูกใส่ช้าๆใส่ช้าลูก
ติว้า
ว้าว
ว ป๊าป๊าลองเทใหม่ดูสิ
อ่าลองเทใหม่เองดูสิลูก มันเหมือนมีอะไรลูก เหมือนมีอะไรครับ พอครับพอครับลูกอ่า ระวังเลือดตัวเองนะเทช้าๆเทช้าๆลูก
ว้า
โอ้ย มันเหมือนภูเขาไฟไหมลูก เหมือนภูเขาไฟไหมลูก เหมือนไหมครับ โอ้ย
ลองดูอีกครั้งว้าว
โอ้อ่าการทดลองนี้เกิดอะไรขึ้นครับฟองคือฟองของก๊าซคาร์บอนไดออก
ปลา
ไซด์เก่งมาก
ต่อไปใส่นี้ต่อ
อย่าพึ่งครับปิดคลิปก่อนครับคลิปนี้ว่ายังไงครับ
สำหรับพี่น้องผู้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องผมนะเป็นกำลังใจของน้องภูมิด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายชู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 